สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับครัวประภัยครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานวันนี้เรามาเก็บผักทำอาหารเย็นกันดีกว่า อ่ะ แม่ครัวของเราครับ
ไม่เอา จีจีน
นี่ก็เป็นสวนผักของเราครับ สวนผักเล็กๆ ปลูกผักแบบ ออร์แกนิกปลอดสารพิษ เอาไว้กินเองภายในครัวเรือนนะครับ ก็ ประหยัดค่ากับข้าว ไม่ต้องซื้อผักกิน ไปได้หลายบาทเหมือนกันต่อเดือน แล้วก็ มีความสุขกับมันด้วยนะครับ ว่างๆจากการทำงานแล้วก็มาอยู่สวนผัก ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูกครับ
คะน้าหลุมคะน้าหลุม
มีทุกอย่างนะครับ คะน้าคะน้า
วิธีการปลูกคะน้าหลุม
ก็ยังไม่ใหญ่เท่าที่ควรนะครับ ข้าวโพดเราก็มี อันนี้ เทคนิคปลูกข้าวโพดของเราก็คือ ถ้าต้นไหนที่มันคิดว่าโตไม่สมบูรณ์ เราก็จะหักยอดมัน หรือ หักเกสรมันนะครับ ไม่ให้มันมีเม็ด แล้วเราก็จะหักฝักอ่อนมันไปกิน แล้วก็เราจะหักเฉพาะฝักนะครับ ส่วนต้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปสับทำปุ๋ยอีกที ส่วนต้นที่สมบูรณ์เราก็ จะ ทิ้งไว้ให้มีฝัก มาดูข้าวโพดกัน นี่ก็ เป็นข้าวโพดเทียนนะครับ ฝักเล็ก แต่ เติบโตเร็วนะครับ มันจะมีฝักให้เราเร็วกว่าข้าวโพดปกติ พริกเราก็มี ไม่ต้องซื้อแล้ว อันนี้มันสำปะหลังของเรานะครับ สังเกตว่าสูงมาก น่าจะ เกือบสามเมตรแล้ว ต่อไปเรามาดู อันนี้ข้าวโพดที่เราเอาไว้ฝักนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างสมบูรณ์ ข้าวโพดสีม่วง เริ่มเป็นฝักแล้ว อีก ไม่น่าจะกี่วันก็น่าจะได้กินนะครับ สังเกตว่าต้นข้าวโพดสูงมาก ประมาณเกือบสองเมตรครึ่งน่าจะได้ อันนี้คือต้นที่สมบูรณ์ ปราศจากปุ๋ยเคมี และ สารกำจัดวัชพืช หรือ ยาฆ่าแมลงต่างๆนี้เราไม่ได้ใช้เลยนะครับ กระเจี๊ยบครับ นี่ก็เป็นกระเจี๊ยบที่เราปลูกไว้ เริ่มมีฝักให้ได้กินแล้ว แม่ครัว
มา
ฉบับครัวประภัย
เร็วๆ หักมา
อันนี้ได้ผักอะไรบ้างครับ
มาหักมา
ผักสดๆจากสวนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำกับข้าวกินกันเย็นนี้ เดี๋ยว ลองติดตามมาดูนะครับ ว่าจะเป็นเมนูอะไร อดใจสักครู่ ถั่วเขียวแล้วก็มีนะครับ ไม่ต้องซื้อเขาประหยัดเงินปลอดภัย โอเค ค่อยไปดูกันอีกทีนะครับว่า จะเป็นเมนูอะไร
สวัสดีครับ วันนี้ครัวประภัยจะมาทำ ผัดเปรี้ยวหวาน ขั้นตอนแรกเราใส่น้ำมัน เราใช้น้ำมันรำข้าว มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ จากนั้นเราใส่ กระเทียม เจียวกระเทียมให้หอม อันนี้ให้ให้เหลืองเลยนะก็ได้นะคะ จะได้อร่อย จะได้มีกลิ่นหอม กระเทียมสับ วันนี้เราใช้กระเทียมกระเทียมกลีบใหญ่นะคะ ค่อนข้างจะไม่ค่อยฉุนมาก กลิ่นจะไม่ค่อยแรงเหมือนกระเทียมไทย โอเค กลิ่นเริ่มมาแล้ว เริ่มเหลืองแล้ว จากนั้น เราก็ใส่หมู วันนี้เราใส่หมูนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราต้องการ จะทานผักเป็นหลัก ใส่หมู วันนี้เราใช้หมูที่ เราเหลือจากต้มแซ่บกระดูกอ่อนนะคะ เอาเลาะเอาแต่เนื้อมันมา มาผัด บางคนไม่กินเนื้อไม่กินหมูก็ ใช้กุ้ง กุ้งหรือปลาก็ได้นะคะ เราผัดหมูให้สุก นี่ หอมมาก หอมไหม
หอมครับ คนถ่ายหิวข้าวแล้ว
โอเค หมูเริ่มสุกแล้ว จากนั้นเราก็จะมี ผักของเรา เอาผักที่สุกยากก่อนเลยอันดับแรก ข้าวโพดอ่อน ใส่ลงไป จะใส่ไปรวมกันครั้งเดียวก็ได้นะคะ พริกชี้ฟ้า เราใช้พริกชี้ฟ้าด้วย จะได้เผ็ดๆหน่อยนึง แล้วก็ สับปะรด สับปะรดนี้เราปลูกเองเอามาจากบ้าน แตงกวา แตงกวาเราก็ปลูกเอง อันนี้เราไม่ได้ปลูกเองก็คือหอมใหญ่ แล้วก็ ต้นหอม ต้นหอมเราก็ปลูกเอง แล้วก็มะเขือเทศ วันนี้เราใช้มะเขือเทศลูกเล็กนะคะ ใส่ไปเลยรวมกัน จากนั้นเราก็ผัด ให้เข้ากัน มันจะแห้งนิดนึง
อันนี้
เราก็เติมน้ำเปล่าลงไป เพื่อให้มีน้ำ จากนั้นเราก็ปรุงรสด้วย ซอส เราใช้ซอสสองอย่างก็คือซอสพริก ให้ความหวาน เผ็ดนิดนึง แล้วก็ซอส ซอสมะเขือเทศ อันนี้จะให้ความเปรี้ยว ไม้เริ่มมีสีสันน่าทานแล้ว เราไม่ต้องการใส่หมูมากนะ เพราะว่าเราต้องการเน้นกินผักเป็นหลัก
เพื่อสุขภาพ
อย่างน้อยมีผักที่เราปลูก สามถึงสี่ชนิดก็ถือว่าโอเค ผัดเปรี้ยวหวานไม่จำเป็นต้องตามสูตรเป๊ะก็ได้ ขึ้นอยู่กับวัตถุดิบของเรา เรามีอะไรเราก็ใส่อย่างนั้น เราอร่อยแล้ว เราจะปรุงรสด้วยน้ำตาล วันนี้เราใช้น้ำตาล มะพร้าว เพราะว่าเราไม่ใช้น้ำตาลทราย เพื่อสุขภาพน้ำตาลมะพร้าว ลงไป นี่ผักเริ่มสุกแล้ว เบาไฟนิด ใส่ ซีอิ๊วขาวหน่อยนึง รสชาติ ก็ ซอสปรุงรส โอเค เราปรุงแค่นี้พอ แค่นี้ก็เค็มมากแหละ ผักนี้ไม่ต้องให้สุกมากก็ได้นะคะ แค่นี้แหละ โอเค เสร็จแล้ววันนี้ผัดเปรี้ยวหวานของเรา เรียบร้อยค่ะ ใครที่ชอบก็สามารถเอาไปทานได้นะคะ ทำทานได้ โดยที่แบบถ้าเรามีผักอะไรที่เราชอบทานนี่คือทำเลย อร่อยชัวร์เพื่อสุขภาพของเรา ยิ่งปลูกทานเองยิ่งดีนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยค่ะ เมนูวันนี้ ผัดเปรี้ยวหวานของเรา ปิดไฟ ง่ายๆ